สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู Fortuner ว่านี่พี่เจ้าของรถมาจากกาฬสินธุ์เขามาทำธุระที่พี่เม้นว่าพรุ่งนี้เจอกันใช่ไหม ก็เลยแวะมาเซียนด้วยใช่ไหมพี่ดูบ่อยไม่แต่ว่าตัวนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งพี่ก็คือเรื่อง อย่างอื่นผมไม่ห่วงเอาคนขับประจำอะ
ไอ้ขาเป็นเกา
ฮะ
ขาเป็นเกาเกาขึ้นเออว่ะเริ่มดี
ยังแหม
ไม้ขา
อ๋อขาดีขึ้นโอ้โห
อะไรวะพี่
นึกว่าพี่มาถึงพี่เอาผมแล้ว
เกามันขึ้น เป็นอยู่โรงเรียนเลยนะขึ้นอยู่โรงเรียนไปกินยาเลย
พี่ทำอะไรเนี่ยเป็นอยู่โรงเรียน
เป็นครูครับเป็นผอโรงเรียน
อ๋อเป็นผอเลยเหรอ
ครับ อันนี้เปิดอะไรไหม
ไปแล้ว รู้สึกไหม
รู้มันไม่ได้อื้อแรง
เนี่ยเห็นป่ะคือต้นมันจะไม่ได้มาเลยคือมันเหมือนค่อยๆเติมมาทีละนิดแล้วก็จะค่อยๆเยอะขึ้น
อ๋อเห็นไหม ครับ
ถ้าเหมือนยิ่งกดมันยิ่งแรงอะไรประมาณนี้ นะอันนี้โหมด2โหมด2เนี่ยเดี๋ยวต้นเนี่ยเห็นป่ะมันจะดีตั้งแต่ต้นเลย
อ่า
จะดีแต่ต้นเลยไม่ต้องมีคันเร่งไฟฟ้าก็ได้แต่บอกไว้ก่อนคันเร่งไฟฟ้าดีกว่านี้ มาจากกาฬสินธุ์เหรอพี่
มาสัมมนาใช่
อ๋อ ถึงว่าอยู่ที่พี่เม้นว่าพรุ่งนี้เจอกันใช่ไหม เอาไม่สีดำไม่มีเหรอบอส อ๋อมัน 3 มิล
นี่ถอด จะได้แน่นๆหน่อย
เดี๋ยวนี้ต้องใส่สูทไหม
อะไรพี่
ต้องใส่สูทไหม
โอ้ยไม่ต้องลอง
อะไรยาวๆ
สีเขาแซวพี่เขาแซว สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู Fortuner ตกใจไม่300,000 กว่านี่พี่เจ้าของรถมาจากกาฬสินธุ์เขามาทำธุระ ก็เลยแวะมาเซียนด้วยใช่ไหมพี่ดูบ่อย ดูบ่อยเซียน
ดูแล้วเปลือง
<laughs> ยิ่งดูยิ่งเสียใช่ไหม
ยิงดูยังได้ดิ
เสียตังค์ไง
ได้จ่าย
อ๋อ ไม่แต่ว่าตัวนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งพี่ก็คือเรื่องเทอร์โบอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่ห่วงห่วงเทอร์โบอย่างเดียว มันจะชอบมีปัญหา1251เกี่ยวกับเทอร์โบจะโชว์โค้ดเทอร์โบ รถเดิมๆเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแล้วแต่คันแต่ว่าส่วนมากรถอายุเยอะๆหรือว่าที่ไมล์เยอะๆแล้วก็จะชอบโชว์ บางคันก็ตอนรถเดิมไม่โชว์ใส่กล่องเสร็จอาจจะมีโชว์ remap อาจจะมีโชว์อะไรแบบนี้ วิธีแก้มี2วิธี1คือจูนน้อยลงให้มันใกล้เคียง standard กับอีกอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนโบ จริงๆเทอร์โบไม่เสียนะ step motor ที่คุมมันเสีย
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปลองเมื่อกี้ไปจูนกับบังมาแล้ววิ่งดีมาก ดีแบบตกใจไม่เท่าไหร่วะก้มไปดูโอ้โห300,000 กว่า 320,000 มั้ง
ประมาณนั้นครับ
พี่บอกตอนแรกจะขาย น้ำมาพักน้ำหายนี่พี่
เฮ้ย ขายทำไมอะ น้ำขาดเหรอ เดี๋ยวพี่ขับแล้วพี่จะบอกไม่ขายดีกว่าไปพี่
ดูน้องทำดิ
เอาคนขับประจำอะ
ไอ้ขาเป็นเขา
ฮะ
ขาเป็นเขาเกาขึ้น
แล้วใครขับปกติอะ
พี่ครับปกติได้
เอา นิดเดียวขับนิดเดียว ไปปะ
ไม่ค้างหรอก
ไปปะเพื่อนพี่ไปปะ แล้วเพื่อนพี่ได้ขับรถพี่มั้งปะ
ก็แกขับ
เอาไปด้วยกันดิลองขับสลับกัน
มา
นั่งรถเล่นพี่
แกขับเลยดีกว่า
เออพี่เขาใส่จุดจริงเหรอพี่
ขาไปเขาอะไรนะ
จะได้รู้ไง
ต้องใส่เหรอ
ไม่พี่ มึงจะได้รู้ไงรถมึงอ่ะ
เอาทีละคนเดี๋ยวให้ขับสองคนเลย
มาทางไหนทางนี้
ทางนี้พี่
เออว่ะเริ่มดี
ยังแหม
ไม้ขา
อ๋อขาดีขึ้นโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
นึกว่าพี่มาถึงพี่เอาผมแล้ว
เกามันขึ้น เมื่อคืนเมื่อวานเกามันขึ้นมาจะมาแต่เมื่อวานไม่ได้มา
เกิดจากอะไรพี่เกาเนี่ย
เกากินเหล้า
เกี่ยวกับกินไก่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
กินอาหารเรื่องการกินอย่างเดียวเลย
อ๋อเดี๋ยวเดินหน้าหักขวาแล้วซ้ายจะได้วงกว้างหน่อย
ให้เขาไปก่อนก็ได้
ที่ผมมันแคบหน่อยอยู่นู่นน่าจะที่กลับรถเพียบ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเกิดจาก
กิน
การกิน
เหล้าติดต่อกันหลายๆวัน
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยกินเหล้าเป็นเกา เคยได้ยินแต่กินไก่แล้วเป็นเกา
กินไก่สัตว์ปีกยอดผักอาหารต่างๆมันก็ขึ้น
อ๋อสัตว์ปีกใช่ไหม
ใช่ครับ เครื่อง
ไม่แล้วผมเขาให้กินแต่ไก่ด้วยผมจะเป็นไหมเนี่ยพี่
ก็มันสะสมครับ อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ้าว 30พี่
30ก็รอลุ้น35
เอาเหรอ
34 35รู้เรื่อง
แล้วถ้ากินหมูจะเป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นกินอะไรก็เป็นหมดแหละ
แต่ว่าเป็นน้อยเป็นมากเป็นไวเป็นช้าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วอาการเป็นไงพี่คือมันชาไปเลยเหรอ
ปวดครับ คืนแรกจะปวดหนักมาก
แล้วมันรักษาไม่หายเหรอพี่
มันก็ต้องไปนู่นนี่นั่นมันลำบาก
มียากินตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ไม่กินตลอดเป็นแล้วก็กิน
อ๋อเป็นแล้วก็กิน
ถ้าปวดนิดๆแล้วกินยาเลยแล้วก็ไม่มีอะไร
อ๋อมันจะค่อยๆก่อนไม่ใช่อยู่ดีมาปื๊ดเลยไม่ใช่
ใช่ครับ บางวันเป็นอยู่โรงเรียน
โอ้โห
เลยนะขึ้นอยู่โรงเรียนไปกินยาเลย
พี่ทำอะไรเนี่ยเป็นอยู่โรงเรียน
เป็นครูครับเป็นผอโรงเรียน
อ๋อ เป็นผอเลยเหรอ
ครับ
นักเรียนอายุประมาณเท่าไหร่พี่
ประถม
ประถมโอเค
ไปนี่เหรอ
ใช่พี่ตรงไปเลย โหถ้าสอนวัยรุ่นน่าจะเหนื่อยอยู่นะ <laughs>
ลำบาก
ถ้าสอนเด็กเล็กก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะเด็กแบบเด็กเล็กเลยอ่ะ
ก็ดูอนุบาลดิ
ของพี่ก็มีอนุบาลเหรอ
มีดิครับ
โอ้โห
อนุบาลถึงป .6
อันนี้จะความรู้สึกคล้ายๆเดิมก่อนอันนี้คือยังปิดกล่องอยู่คือกล่องมันปิดได้เลยอ่ะปิดแล้วเป็น standard จริงๆเลยนะ
ครับ
ถ้าพี่อยากได้ของพี่ยังไม่มีคันเร่งไฟฟ้าใช่ป่ะ
ยังครับ
ถ้าพี่อยากได้ต้นแบบแตะปุ๊บมาปั๊บอันนั้นค่อยเป็นคันเร่งไฟฟ้าแต่ว่ามันจะไม่เพิ่มแรงม้าแล้วก็ไม่ทำให้ประหยัดน้ำมันแต่ถ้าตัวนี้คือประหยัดน้ำมันวิ่งดี
ครับ อ่า
อะไรพวกนี้แต่ว่าต้นจะไม่จัดเท่าคันเร่งไฟฟ้าต้องบอกก่อน
เพราะอันนี้มันจะรออยู่ช่วง60 80
อันนี้คือยังปิดกล่องอยู่คือเรายังไม่ได้เปิดให้พี่ลองขับ feel เดิมๆก่อน อ๋อ อ่ะพี่ลองเหยียบดูหน่อยก็ได้เคย
ไปเลยเหรอ
ลองเหยียบเหมือนเหยียบแซงอ่ะพี่
อ่า
อันนี้คือรถเดิมๆพี่ก่อน
ครับ
ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องแล้วนะ
อ่า
ปึ๊บอ่ะเปิดแล้ว test test test
อันนี้เปิดได้ไหม
เปิดแล้ว รู้สึกไหม
รู้มันไม่ได้อื้อแรง
มันค่อยๆขึ้นมันจะลื่นๆไปเลยอ่ะมันเหมือนขับ
ครับ อ่าใช่ใช่
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อนี่ไงอ่า
คือต้นมันจะไม่ได้มาเลยคือมันเหมือนค่อยๆเติมมาทีละนิดแล้วก็จะค่อยๆเยอะขึ้น
ครับ
ถ้าเหมือนยิ่งกดมันยิ่งแรงอะไรประมาณนี้
อ่า
แต่บางคนอ่ะเขาขับชีวิตจริงพี่เขาไม่ได้เหยียบเยอะเขาจะแตะน้อยๆก็จะให้ใช้โหมด2คราวนี้ผมจะมี2โหมดคือโหมด2เนี่ยมันแรงกว่าตามหลักแล้วต้องกินน้ำมันกว่าแต่ว่าถ้าขับแบบเนี่ยที่พี่ขับให้ผมดูเนี่ยอย่างเงี้ยโหมด2จะประหยัดกว่า
ไม่ได้ใช้ ครับ อ๋อหมดสองแต่มันไม่แรงกว่าเหรอ
ใช่ แรงกว่าแต่ถ้าพี่เหยียบอะโหมด2กินกว่าไงแต่ถ้าขับธรรมดามันจะประหยัดกว่า
อ๋อ มันก็จังหวะมันไปไม่ได้
ใช่แล้วก็โหมด1เนี่ยถ้าขับแบบนี้สู้โหมด2ไม่ได้การประหยัดน้ำมันการวิ่งแต่ถ้าเหยียบเต็มๆแข่งกันเลย2โหมดนะโหมด1ประหยัดกว่าเพราะว่าแรงน้อยกว่าใช้น้ำมันน้อยกว่า
แต่ยังไงก็ประหยัดกว่าเดิมอยู่แล้ว
ประหยัดกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้วอยู่ที่การขับเป็นหลักด้วยบางคนโหมดไหนก็กินแต่ว่าผมก็ถามว่ากินได้ไงวะเนี่ยขับยังไงวะเนี่ย
อ่า
พอถามไปถามมาคือพอรถมันขับสนุกอ่ะก็เหยียบตลอดอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมีกำลังขึ้นเยอะเลย
อ๋อมันไม่ต้องรอแล้วมันคือ
ไม่รอเลยเห็นปะแต่พร้อมจะมานี่คือพี่ยังเก่งๆเท้าอยู่นะ
ใช่
คือแตะบ้างไม่แตะบ้าง
มันไม่ชินทาง
ไม่ชินด้วย แล้วไม่ชินทั้งทางทั้งรถแล้วตอนนี้เหมือนไม่ใช่รถตัวเองแล้วล่ะ อันนี้พี่ลองกดเต็มๆไปทีหนึ่งปื๊ด เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ต่างเยอะ ชะลอหน่อยพี่เดี๋ยวเราเข้าหลังกันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับรถชิดขวา กรุงเทพทางจะสับสนหน่อยพี่
มาแรกก็หลงด้วย
ผมเคยไปในเมืองนะโอ้โห
กลับนี่
ไอ้รันไม่ใช่พี่กับ ไอ้รันเวย์อะไรนะวันเวย์อะไรของเขาน่ะ เลี้ยวมั่วไปหมดเลย อันนี้คือโหมดหนึ่งนี่แค่นี้ก็ขับดีกว่าเดิมแล้ว
ครับ ครับ
พ้นไหมนะ
คน
เดี๋ยวพี่ยกคันเร่งก่อนเวลาเปลี่ยนโหมดผมแนะนำให้ยกคันเร่ง
ครับ
นะอันนี้โหมด2โหมด2เนี่ยเดี๋ยวต้นเนี่ยเห็นปะมันจะดีตั้งแต่ต้นเลย
อ่า
จะดีแต่ต้นเลยไม่ต้องมีคันเร่งไฟฟ้าก็ได้แต่บอกไว้ก่อนคันเร่งไฟฟ้าดีกว่านี้ แต่ถ้าคนไม่ชินเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ใส่
ครับเดี๋ยวให้ชิมกับกล่องก่อน
ชินก่อนแล้วคันเร่งไฟฟ้าเราสามารถใส่เองได้ ไม่ยาก
อันนี้ก็หมดสอง
เนี่ยโหมด2เห็นปะเนี่ยดูดิ
อ๋อ
มันเหมือนแบบ คนยิ่งคนละคันเข้าไปใหญ่เลยชัดมากเลย
แล้วเครื่องมันทำงานหนักขึ้นไหม
ไม่พี่จริงๆเครื่องดีขึ้นด้วยนะจริงๆตามหลักแล้วรถยนต์เดิมๆออกจากโรงงานควรจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าด้วยข้อกำหนดหลายๆอย่างพี่ที่เขาต้อง save เรื่องกฎระเบียบหลายๆอย่างอะ
อ่ะ
ก็เหมือน
แล้วช่วงล่างได้ไหม
ช่วงล่างดีอยู่นะบังไม่มีปัญหานะเมื่อกี้แล้วครับอ่ะ
แต่มันตูดโด่งแล้วปรับใหม่
เนี่ยถ้าพี่ขับใช้งานผมแนะนำว่าใช้โหมด2 แต่ถ้าจะเหยียบบ่อยๆก็ลองคิดดูว่าจะ1หรือ2ก็ได้แต่ถ้าจะเอาประหยัดก็1แล้วกันถ้าเหยียบเต็มๆนะหมายถึงแบบอย่างพี่เดินทางกลับอะพี่อยากจะเหยียบแช่พี่ก็ต้องคำนวณเอาแล้วว่า
อ่า
จะเหยียบเต็มหรือเหยียบนิดเดียวถ้าเหยียบนิดเดียวเนี่ยใช้2มาขับสนุกไง
เหมือนเปลี่ยนเกียร์ไปกว่าเดิมไหม
มันเปลี่ยนเร็วกว่าเดิมเพราะว่ารอบมันขึ้นไวกว่าเดิมไง
อ่า
คือมันก็จะส่งผลทุกอย่างมาแต่ว่าเราไม่ได้ไปจูนเกียร์อะไรมันนะ
ครับ
พอรอบมันถึงไวปุ๊บทุกอย่างมันก็ทำงานดีขึ้นกระชับขึ้นอะไรแบบนี้
ไปไปไป
เป็นไง ก็แนะนำอย่าลืมดูเรื่องเกียร์หน่อยไป flushing ไปเปลี่ยนถ่ายอะไรหน่อยรถมันวิ่งเยอะแล้วเพราะว่าที่ผมลองเมื่อกี้ทุกอย่างเครื่องปกติช่วงล่างปกติแต่ว่าจะมีเรื่องเกียร์นี่แหละที่บางจังหวะรู้สึกเอ๊ะมัน
ครับ
kick down แปลกๆบางทีมันคลิกแล้วมันไม่คลิกอะไรแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวพี่ลองออกซ้ายเร่งแซงคันนี้หน่อยก็ได้ ระวังมอเตอร์ไซค์ เนี่ยแรงมันเหลือปะ <laughs> เหลือเยอะยังกะไม่ถูกว่าจริงๆมันพ้นแต่ว่าเรายังกะไม่ถูกว่าเฮ้ย
เหลือเชี่ย ใช่ใช่ใช่
มันจะไปแค่ไหนวะเดี๋ยว
ไม่รู้เราจะไปแค่ไหนเราจะไปแค่ไหน
ใช่ เหยียบไปนิดนึงพี่ปื้ดนึง
โอ้
เหลือเลยนี่พี่ยังเหยียบไม่ถึงครึ่งนึงเลยมั้ง
ได้ พอแล้ว
เนี่ยแหละแต่ถ้าพี่เหยียบเต็มก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอันนี้ผมบอกก่อนแต่นี่ผมแจ้งนิดนึงโหมด2อ่ะถ้ามองไปหลังกระจกอ่ะพี่อาจจะเห็นควันหน่อยๆไม่เยอะ
<laughs> ครับ
ไม่เยอะเพราะว่า
แต่หมดหนึ่งนี่ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีเลยโหมด2ขับแบบเมื่อกี้ก็ไม่มีนะที่เราขับมาคือไม่มีเลยนะ
อ่าครับ
แต่ถ้าเหยียบกระแทกเดี๋ยวพี่ลองเหยียบกระแทกหน่อยก็ได้เดี๋ยวกลับรถอีกทีหนึ่งก็ได้ให้ ระวังรถหลังลืมบอก เกือบแล้วบางคนใจร้อน เดี๋ยวให้เพื่อนให้
อันนี้คือรถมารอทำหมดแล้วใช่ไหม
รถน้องด้วย รถลูกค้ารอด้วยแต่ว่าไอ้พวกรถเก๋งนี่ไม่ใช่นะเขามาจอดทิ้งไว้เฉย <laughs> ให้เพื่อนพี่ลองหน่อยไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ตรงไปก่อนเดี๋ยวเลยไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวกดไม่ได้
อันนี้คือหมวดสองไหม
ใช่พี่โหมด2เนี่ยแหละขับใช้งาน
ยังเร่งไฟฟ้ายังก่อน
โอเคนี้เหลือๆแล้ว
ครับ
แต่ผมเคยเจอบางคนนะพี่ผมแนะนำไปอย่างเงี้ย แล้วพอไปถึงอ่ะ เขาบอกว่าอยากได้ทีเดียวเลยก็เลยสั่งตามกลับไปใส่
อ๋อ
พอสั่งตามไปใส่เสร็จไม่ได้ใช้เลยพี่อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากให้ลูกค้าลองก่อนถ้าไม่โอเคอ่ะสั่งมันไปเสียบเองได้ไง
ครับ แต่ถ้าเราไม่แรงมาก็ใส่แค่ตัว1,900ก็พอ
ใช่ส่วนมากก็1,990อะไรพี่อ่ะพี่ลองเหยียบเต็มๆดู พี่หันไปดูข้างหลังอ่ะจะมีชุยๆบางๆ แทบไม่เห็นนะพี่
ครับ
ได้อยู่นะ
ได้แล้ว อ๋อเท่านี้แหละ
มันเหมือนได้รถใหม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้
ใช่
ที่เหลือก็บำรุงตามปกติพี่กองโซล่าก็ตามระยะแต่ว่าส่วนมากลูกค้าจะชอบลืมกองโซล่า ขนาดไม่ต้องลูกค้าหรอกผมเองก็ลืมนะ
ครับ
บางทีเอารถเข้ามาจอดอย่างเงี้ยไอ้เปลี่ยนเลย บางทีก็ลืมอ่ะเพิ่งเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนอีกก็มี
อ่า
ลืมเอง ถ้าแนะนำมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีนึงก็เปลี่ยนกองโซล่าไปเลยทีเดียว
อ๋อไม่ได้ไม่ลืม
มันไม่กี่ร้อยใช่จะได้ไม่ลืมเดี๋ยวกลับรถนี่เลยก็ได้พี่ เพราะส่วนมากก็ลืมเนี่ยแหละก็
ก็คิดว่ารถมันยังดีอยู่ก็เลยถนอมหน่อย
กองอากาศก็เป่าด้วยนะ
อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน ดาต้าเทคเหรอ
ใช่แต่เปลี่ยนหมายถึงเห็นแล้วแหละว่าเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนแล้วก็ต้องเป่าด้วย
เปลี่ยนแล้ว อ่า
เพราะว่าผมเคยเจอลูกค้าโบขาด จะเป็นในรถรุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมันใช้ boost เยอะรุ่นนี้ไม่เกิน20แต่รุ่นใหม่ๆอ่ะ boost มันเดิมๆมันมาโรงงานมันขึ้นมา30เลยแล้วเทอร์โบมันเล็ก เพราะว่าที่มันทำต้องทำ boost เยอะเพราะว่าเครื่องมันเล็กไงพี่เห็นว่าเครื่องมันจะ drop ลงเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
2,400 2,200 1.9 คือเครื่องมันเล็กลง คราวนี้กำลังมันหายไปมันก็มาใช้เทอร์โบช่วย พอใช้เทอร์โบช่วยเนี่ยเทอร์โบทำงานหนักแล้วคราวนี้ถ้ากรองไม่ได้เป่าเนี่ยมันดูดไม่ได้แม่งก็เลยขาด ผมก็เลยจะบอกลูกค้าที่เปลี่ยนกรองเนี่ยต่อให้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเป่าบ้างดูบ้าง
อันนี้เทอร์โบก็จะปกติอยู่ยังดีอยู่
เพราะส่วน มากก็ลืมปกติพี่ปกติแต่ว่าพี่ก็ลองใช้ดูถ้ามันมีปัญหาอะไรก็โทรบอกได้เลย
ครับ
เดี๋ยวผมกำลังจะทำคลิปพวกชุด kit เทอร์โบแบบเวลาลูกค้า แบบเอ้ยทำไมมีปัญหาเรื่องเทอร์โบว่าต้องเปลี่ยนชุดไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้ เพิ่งคิดคอนเซปต์ไว้เมื่อวานก่อนเอง
โอ้ ไอ้นี่ก็เร่งไฟฟ้าไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วเหลือๆแล้ว แต่บอกไว้ก่อนนะบางคนก็ไม่พอเหมือนกันบางคนเปิดเบอร์3ยังไม่พอเลยพี่ แล้วแต่เท้าคน
ครับ
แต่ว่าข้อดีของกล่องอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างบางทีเพื่อนพี่ขับไม่ชินโหมด2ต้องใช้1อย่างเงี้ยเรามีให้เลือก
ครับ
แต่ถ้าพี่ remap ไปอย่างเงี้ยบางทีขับไม่ได้เลยตอนแรกต้องไอ้นี่หน่อยหรือถ้าไปต่างจังหวัดสมมติพี่ไปกับแฟนขับไม่ไหวจริงพี่ไม่ไหวแล้วอะแต่ว่ายังไงก็ต้องไปต่อแล้วแฟนพี่ขับถ้าเป็น
อ่า
remap พี่เปลี่ยนโหมดไม่ได้เลยนะ
ครับ
อันนี้เรายังปิดได้กับแฟนขับเดี๋ยวกด0หน่อยอะไรแบบเนี้ย
อันนี้เข้าอู่เลย
เข้าอู่เลยพี่
อ๋อใช้โหมดสองก็ได้โหมดหนึ่งก็ได้แล้วแต่จะปรับเอา
เดี๋ยวผมลองปิดดู ปึ๊บแนะนำก็คือเวลาเปลี่ยนโหมดให้ยกคันเร่ง
ยกคันเร่งก่อน
ถามว่าไม่ยกได้ไหมได้แต่ว่ายกดีกว่า
อ่า
ข้อมูลเวลามันเปลี่ยนมันจะได้ไอ้นี่หน่อย
วัดใจเหมือนกันนะเนี่ย
วัดใจวัดใจ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันจะเป็นอย่างเงี้ยไง
เห็นไหม
ครับครับเป็นอย่างเงี้ย
จำได้ใช่ไหมจำได้
จำได้จำได้
แต่ไม่น่าเกลียดนะถือว่ารถวิ่งขนาดนี้วิ่งไม่น่าเกลียดนะ
ดูแลดีอยู่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเรื่อยบ่อยๆบางทีเขาบอกว่าน้ำมันเครื่องชุดนี้20,000 15,000ก็เปลี่ยนแล้ว
ส่วนมากพี่ผมบอกเลยพี่ผมแนะนำในแบบว่าในมุมมองตัวเองนะ
ครับ
ผมจะไม่เปลี่ยนเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนน้ำมันแพงเลย
อ่า
แต่ว่าผมจะเปลี่ยนไม่ถึงหมื่น
เปลี่ยนบ่อย
อย่างประมาณสัก 7-8 พันเนี่ยผมเปลี่ยนเลย
ๆครับ
เคยเจอรถลูกค้ามาเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ย เมื่อก่อนผมจะเก็บข้อมูลไงเวลามาเปลี่ยนหัวฉีดต้องรื้อฝาครอบวาล์วใช่ไหม
อ่า
เราก็ถามพี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกิโลเนี่ยเราเห็นบางคันเปิดมาใส บางคันเปิดมานี่ดำปีเลยอะไรแบบนี้เราก็จะถามข้อมูลไว้
แล้วก่อนเปลี่ยนไปพัทยาวิ่งมัน4,000กว่าโลกลับมาจากพัทยาเปลี่ยนเลย มันไม่กี่บาท
ไม่ต้องเปลี่ยนตัวแพงมากนะพี่บางทีพี่ไปเปลี่ยน 3-4 พันอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ถึง
กลัวจะไปเปลี่ยนแบบโอ้โหขนาดนั้นอะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เอาสัก 8,000 โลอะเปลี่ยนเลย
อ่า
จะใสเครื่องมันจะใส
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกรองโซล่าที่ผมบอก
อ่าโอเค
แล้วก็เป่ากร
แล้วนี่มันใช้กับโทรศัพท์ยังไงเนี่ย
องนี่มัน กรองนี่วิ่งได้เป็นแสนโลเดี๋ยวน้องสอนใช้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวพี่โหลดแอปเลยก็ได้
ได้ครับ
โหลดแอปมือถือเลยก็ได้ เดี๋ยวผมบอกเบื้องต้นเลยก็ได้เผื่อ จะได้ให้คนอื่นเขาดูด้วยไหนๆเขาก็ดูคลิปมาขนาดนี้แล้ว
อือฮึ
พี่โหลดไปยังไม่ได้โหลดเลยเหรอ
ยังเลย
Ultra Boost โหแล้วนี่เอาเล่มไว้ในรถเลยเหรอเนี่ย
ครับ
โหดแท้พอดีเอาไปทั้งรถโอนได้เลย ULTIA
เป็นมากไหมเนี่ย
ไม่ต้องพี่ Ultra Boost ไม่เว้นมันก็ขึ้นเหมือนกันเว้นก็ขึ้นไม่เว้นก็ขึ้น
อ๋อ
ถนัดคุยกับหญิงอย่างเดียวใช่ไหม ULTRA นะ
ULTI B
ไม่ขึ้นเหรอ
อ่ะ
ลองเว้นวรรคหน่อยก็ได้พี่ทางนั้นนะ <laughs> ไม่รู้ปกติบอกแต่ให้ลูกค้าโหลด
BOO นะ
ใช่ BOAT อุ้ยเตียน
เฮ้ยเหี้ยอ่ะมันอ๋อเข้าผิด
โอ้ จะตายแล้ว
เฮ้ยไหนเนี่ย
<laughs>
แอป
ไม่ค่อยได้โหลด ส่วนมากจะแชทอย่างเดียว
ใช่
<laughs>
ไง
แล้วเมื่อกี้ไปโหลดในไหนนะ
Apple ไอตัว Apple ไอ้นั่นไอตัวขายของมันนะ
อ๋อ LTI
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เขาเนี้ยแหละจำรหัสได้หรือเปล่ารหัสตัวเองอ่ะผมเคยเจอลูกค้าอ๋อสแกนหน้า
เออ
เจอหลายคนแล้วจำรหัสไม่ได้ต้องกลับมาใหม่อ่ะ มีคลิปสอนนะไม่เอาเดี๋ยวให้ช่างสอนดีกว่า
ครับ
โหลดแป๊บเดียวคลิปไม่ใหญ่เอ้ยไม่ใช่คลิปจะโหลดแต่คลิปเลยคุณ
ไอ
<laughs> ไอ แอปไม่ใหญ่
อ่า
แล้วก็เวลาเชื่อมต่อต้องเปิดบลูทูธพี่
อ่าฮะ
โอเค พี่เลื่อนเปิดบลูทูธไปก่อน
เปิดมาแล้ว
เปิดไปแล้วใช่ไหมพี่กด
อนุญาตระหว่างใช้อ่ะ
อนุญาตไปเลยก็ได้เพราะว่ามันจะเอาข้อมูล GPS มาแสดงให้เราด้วย คราวนี้เวลาเชื่อมต่อพี่กดไอตัวรูปหัวกะโหลกให้ผมหน่อย กด add ฝั่งนู้นนะพี่ โอเค โอ้โหเนี่ยเจอหลายตัวเลยมันหลายคันไง
อืมตัวไหนเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้วตาบูธอันไหนวะเนี่ยมีคันไหนวะเนี่ย ไอ้ตางคันนี้มีกล่องเหรอ เขามีกล่องใช่ปะดับรถให้ก่อนหน่อยดิแป๊บนึง ดับยัง เอา รออันบนก็ได้พี่ทางนั้นมันใกล้เรา
เอาใหม่ไหม
ไหนพี่อันบนเลย09เนี่ย ชื่อกล่องเราไงอันตาบูธ
อ่า
เดี๋ยวมันจะให้กดยืนยันก่อนเราไม่ได้ไปเชื่อมต่อได้มั่วๆนะมันจะให้เรายืนยันก่อน เห็นปะมันจะให้เรากดที่รีโมททีนึงเรากดปุ๊บเนี่ยแสดงว่าคือเครื่องนี้แน่นอนไม่พลาดแล้วกดกลับไป
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยคือใช้ได้แล้ว
ใช่ละ อันนี้
เดี๋ยว ไปหนึ่งพี่กดเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งก่อน กดที่ตัว connect ก่อน ปั๊บ delay หน่อยเว้ย โอเค อ่ะใช้ได้แล้ว
ได้ละอันนี้กดสองก็ขึ้นสองนู้นเลย
ขึ้น2นี่เลยแต่คราวนี้มันจะมีโหมด AI โหมด AI เนี่ยมันคำนวณจากการขับของพี่แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เพราะว่าบางทีเราอยากจะเหยียบบ้างขับธรรมดาบ้างไงมันบางทีมันคำนวณผิดพลาดมันก็จะมีอาการกระตุกถ้าแนะนำก็คือกด1กด2ตรงนี้เลย
อ่า อ๋อ
แต่พี่ลองกด AI ก่อนอยู่ขวามือปุ๊บมันจะขึ้นเป็นตัว A
เออ
แต่ในนี้กดไม่ได้นะในนี้คือกดได้แค่2กดไปก็จะเปลี่ยนเป็น0
อ่า
1 2แค่นี้
อ่า ครับ
เนี่ยจริงๆอ่ะใช้งานแค่นี้ บางคนก็มือถือเนี่ยส่วนมากจะใช้แรกๆสักพักหนึ่งก็ไม่ได้ใช้แล้วใช่
ไม่ใช้แล้วเพราะว่าโหมดปกติอยู่แล้ว
คราวนี้วิธีมันมีเวลาปรับจูนเพิ่มพี่ มันมีคอมให้2เครื่อง1กับ2เลยพี่เห็นคอมด้านใต้ป่ะ
อ่า
อย่างสมมติพี่บอกว่าเฮ้ยอ้วนจูนมาโหมด1อ่ะพี่อยากได้น้ำมันเพิ่มกว่านี้หน่อยนึง มันเป็นการจูนน้ำมันนะผมต้องบอกก่อนเพิ่มน้ำมันพี่ก็กดที่รูปโน้ตบุ๊ก
อ่า
มันก็จะมีคำเตือนถ้าจูนเยอะเกินอาจจะมีปัญหาถ้าช่างไม่แนะนำก็ควรศึกษาก่อนอะไรแบบนี้กดโอเค 0% เห็นป่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีแรงดันบอก มีความเร็วบอกถ้าพี่ขับอยู่อันนี้ก็เป็นรอบบอก
ครับ
ไอความเร็วเนี่ยมาจากที่เรากดอนุญาตเมื่อกี้ไง
อ่าอ๋อตามอ๋อเอาตาม GPS
ใช่ตาม GPS เลยบางทีไม่ตรงล้อใหญ่เพี้ยนก็ดูตรงนี้ได้
อือฮะ
คราวนี้ถ้าพี่อยากเพิ่มพี่กดบวกเลย
อ่า
กดทีนึงก็จะเป็น 1% เห็นป่ะ
อ๋อ
พี่ลองกดไป5ก่อนกดเนี่ยมันจะ save เองนะสมมติพี่กดไป5มันจะอัตโนมัติให้
เซฟเองเหรอ อ๋อ
หรือเอานิ้วรูดที่ตัวเลขเลยก็ได้รูดตรงนี้
อ๋อ รูดแป้นอ๋อรูดเก่ง
เพิ่มได้สูงสุด 50% แต่ถ้าเพิ่มเยอะไปควันจะท่วม
อือฮึ
แล้วก็แรงดันตรงนี้จะถอยลง
ครับ
เวลาถ้าจะเพิ่มอ่ะต้องดูควันเป็นหลักถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ต้องลดลงแล้วก็ถ้าควันไม่เยอะต้องดูแรงดันด้วยถ้ายังตกอยู่น้อยลงอยู่ก็แสดงว่าอันนี้ต้องลดลงอีกอะไรแบบนี้คราวนี้กด
อืม
set default ก็ได้พี่จะได้ไม่ต้องมา
อ่ากลับตามเดิม
รูดกลับกลับตามเดิม
คงไม่ได้ใช้
แรงดันพี่อยู่ประมาณ4หน่อยๆคันนี้
ครับ
อันนี้คือของโหมด1สมมติพี่บอกโหมด1อยากเพิ่มหน่อยนึงพี่ก็มาเพิ่ม
อืม
แล้วมันจะอยู่ในนี้ตลอดไป
อ๋อ
แต่ถ้าพี่กดตรงนี้ปุ๊บจะเป็นค่าที่ผมจูนบางคนตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นค่าเริ่มต้นศูนย์หรือเปล่าไม่ใช่เป็นค่าที่ผมยังจูนไว้อยู่
ครับ
อันนี้คือมันจะไปเพิ่มจากที่ผมจูนไว้
ครับ
ผมจะจูนในกล่องเนี่ยละเอียดไม่ละเอียดตัวนี้จะเป็นตัวเสริมอีกทีหนึ่งแต่ผมมันละเอียดแน่นอนเสร็จปุ๊บ
ครับ
พี่อยากบอกว่าเฮ้ยโหมด2มันเยอะไปอยากจะลดลงพี่ก็กดเข้าไปมันจะแยกอิสระก็มากดลดแค่นั้นเอง
อ่า อ๋อครับ
แล้วมันจะมีลึกกว่านี้อีกแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้ใช้ก็คือ
ไม่ค่อยใช้หรอกเดี๋ยวมันมั่ว
แต่ว่าบอกไว้หน่อยหนึ่งแล้วกัน
ครับอ่า advance
ใช่จะปรับตามรอบได้อย่างเมื่อกี้เวลาพี่ปรับคือมันจะเพิ่มตั้งแต่
อ๋อ
1,000 ถึง 5,000 รอบเลย
ครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยพี่แยกได้
ไล่ทีละ
เพิ่มเอ้ยช่วง 2,000 เพิ่มหน่อยนึงไว้ลดหน่อยนึงอะไรแค่นี้
เพิ่มนี่คือ
ตาม เพิ่มน้ำมันเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าแค่แยกรอบให้เฉยๆความละเอียดไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ใช่มี set default เหมือนเดิมก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร แล้วก็ พี่เห็นพื้นหลังไหม
ครับ
เหมือนป้ายทะเบียนกรุงเทพอ่ะ
อ่าอ๋อ
แต่ถ้าพี่ไปอยู่สุรินทร์ก็จะเป็นป้ายทะเบียน
อ๋อตามจังหวะของมันเลย
ใช่ตามจังหวัดเลยเขาจะเอาข้อมูลที่พี่อยู่เนี่ยแล้วก็จะบอกด้วยตอนนี้พี่อยู่ลาดพร้าวเห็นไหม
ครับครับ
อุณหภูมิคือทุกอย่างเอาจากเครื่องพี่หมดเลย
อือฮึ
แล้วก็รูปตัวนี้พี่สามารถเปลี่ยนเป็นรถตัวเองได้ก็เดี๋ยวค่อยไปถ่ายไปอะไรเอาเลือกเอา
อ่า โอเคครับ ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นเหมือนเกจตัวหนึ่งเอาไว้โชว์บางคนมีติดตรงนี้ไง
อ๋อ Apple CarPlay
ใช่ติดรอบติดโชว์นู่นโชว์นี่อะไรแบบนี้ไม่ต้องติด Defi อะไรแบบนี้ก็ได้บางคนเขาอยากได้เท่ๆเฉยก็ได้หมด
ครับ
ตัวนี้เป็นข้อมูลบริษัท
โอเค
ไม่มีอะไร นั่นแหละก็ประมาณนี้
แล้วถ้าพี่ใช้เงี้ยเอาหมดหนึ่งหรือสองดี คิดว่า
ถ้าผมแนะนำนะผมอยากให้พี่เติมน้ำมันเต็มถังเลย แล้วใช้โหมดหนึ่ง ใช้โหมดหนึ่งก่อนแล้วพี่ขับกลับบ้าน
แล้วลองดูว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่
ใช่แล้วเติมน้ำมันเต็มถังที่นู่นอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยหายไปเท่าไหร่วะแล้วรอบหน้าหรือว่าไปไหนก็ลองโหมด2สลับกันดูเพราะว่าผมมาเจอมาเยอะบางคนขับโหมด1ประหยัดกว่า2บางคนขับ2ประหยัดกว่า1
ครับ
ถ้าพี่ขับแบบไหนพี่ต้องขับแล้วเป็นตัวเองนะไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวเหยียบบ้างปล่อยบ้างก็คือขับเหมือนปกติเราแล้วดูเราเหมาะกับไหนคืออันนั้นเลย
อืม อยู่ที่เราแหละ
ใช่
แต่หนึ่งกับสองก็ประหยัดกว่าเดิมอยู่แล้ว
ยังไงก็ประหยัดกว่าเดิมอยู่แล้ว
โอเคครับครับผม
ใช่นั่นแหละแต่ว่าอันไหนเหมาะกับพี่มากกว่าต้องลองอีกทีหนึ่งอันนี้ผมเปิด1ไว้ก่อน
ได้ครับ
เพราะมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าใช้2เลยอ่ะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาพี่ชินแล้วเบื่อแล้วพี่จะต้องเสียตังค์แล้ว
อ่ามันต้องไปหน้า
มันต้องเดินหน้าต่อแต่ถ้าพี่ใช้1อยู่อ่ะ วันไหนแบบเฮ้ยอยากแรงก็กด2 เอาผมบอกตรงรถผมเองอ่ะผมเปิดแค่1เอง
อ่า อ๋อก็น่าจะใช้หนึ่งแหละ
2 แรงกว่าจริงแต่ว่ามันชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้
ใช่ครับไม่มีจังหวะขับขนาดนั้นหรอก
นั่นแหละ ใช่ใช่อันนี้ก็เปลี่ยนกรองแก๊สเปลี่ยนอะไรให้หมด
อันนี้เราเวลาเราปิดเครื่องอะไรก็ไม่ต้องดับ
ไม่ต้องดับอันนี้บอกอีกอย่างหนึ่งลูกค้าผมเจอเยอะมากเลยบอกว่า เนี่ยผมเวลาผมอยากจะเปิดผมค่อยเปิด
อ๋อ
หรือไม่เวลาทุกครั้งผมใช้เสร็จผมต้องดับไม่ใช่เปิดทิ้งไว้เลยเพราะว่าผมมีการ save ไว้แล้ว save ในที่หมายความว่าผมรู้ว่ารอบเดินเบาเราไม่ควรจูน
ครับ
อย่างอันเนี้ย800รอบ700รอบแล้วผมจะไม่จูนเลยผมก็จะค่อยๆไต่ไปจากประมาณ900ไปปลายจนขึ้นไปอะไรแบบนี้คือเราจูนในจังหวะที่รถมันได้ใช้งานจริง
อือฮึ
เดินเบาก็ให้เป็นค่า standard อะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งมันก็เลยจะไม่มีปัญหากับการปิดเปิดกล่องเลยพี่เปิดไว้ตลอดได้เลย
ครับผม
เหมือนเป็น standard รถไปแล้วตอนนี้
อ่าโอเค
ใช่โอเคพี่ประมาณนี้เดี๋ยวให้น้องทำบิลให้
ได้ขอบคุณมากครับ
ครับ เรียบร้อยนะฮะ ที่ตั้งหน่อยครับคุณบาง เรียบร้อยฮะไม่ติดป่าวะเนี่ย อ๋อติด
บอส
โอเค
บอส มีกล่องอย่างเดียวใช่ไหม
กอง
อ๋อ อ๋อกล่องแมปด้วย
โอเคครับผม โอเคฮะจัดให้แจ่มๆ